มามาเด้อผู้ไทเขาวงครับผู้ไทเขาวงมาตั้งโหขบวนได้อยุที่แยกคุ้มไม้ ผู้ไทเขาวงประกอบไปด้วยตำบลกุดสิมคุ้มไม้ตำบลสะพังทองตำบลคุ้มเก้าตำบลสงเปย ตำบลหนองผือ แล้วนะครับ ผู้ประชาสัมพันธ์กับพร้อมตั้งอยุที่แยกคุ้มไม้เป็นขบวนแรก ผู้ไทเขาวงเป็นขบวนแรกหลังจากนั้นนะครับ
กลบสุขุสุคนครับ วันนี้พี่น้องผู้ไทยเมืองกุดสิมขอต้อนรับพี่น้องผู้ไทยเออ ผู้ไทยใกล้สอนนี่เอฟประจำห้องผู้ไทยใกล้สอน เนื่องจากว่าเวลาเอาผัวเม่ละไปขอผู้สาวเป็นอันนั้นเราจะแต่งงานแหละต้องได้ไก่ต้มพอ เออกระตุกเบอร์หนึ่งถ้วยเบอร์หนึ่งมีดดำแก้วเออเราโคตรหนึ่งเออติบข้าวเต็บหนึ่งดอกไม้เทศผู้ พอลามเราเอาไปเอิ้นลุงตาพาเขาฝ่ายผู้ยิ่ง เคนเซบ้าวาโส นะครับใครไม่ได้ไก่ต้มเขาก็มีมีมีสอนนะ เคนนี่หมายถึงสร้างสอนบ่อะไรอันหายมีกระทำอันขลำเมียเอส เด้อเพราะฉะนั้นล่ะอาพอล้ามก็เอาไปแล้วได้กระตุกผ้าเขาไปตั้งสนาตาตาลุงตาผ้าเขา ลุงตาผ้าเขาหมายถึงพ่อแม่เจ้าสาว อายพ่อแม่เจ้าสาวเอ้ยพ่อแม่เจ้าสาว อันนี้ลุงตาผ้าเขาการไปคอเขานี่ทั้งผู้สาวนี่เราเอาโคตรทั้งพอได้มา